ไปดูอีกเรื่องหนึ่งยังอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับวัดแต่ว่าข่าวลักษณะนี้เจอบ่อยนะคราวนี้เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งโอ้โหเปิดกุฏิมั่วสุมยาเสพติดไม่พอ
อืม
ยังไงรู้ไหมดึกๆให้สีกาเข้ามาด้วย
ว้าย มาทำอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่รู้มันทำอะไรดื่มน้ำชาแล้วมั้ง
โอ้ แค่ชวนมาก็ไม่ถูกต้องแล้ว
หรือมาสวดมนต์ไม่ใช่ถูกต้องพอไปจับกุมเจอของกลางแน่นอนครับ
เป็น
ยาบ้าไอ
อุ้ย
ถุงยางอนามัยแล้วก็ยาปลุกเซ็กด้วย
อุ้ยตายแล้วตกใจนะยาบ้าเหรอถุงยาง
ยาบ้า
แล้วก็อะไรอีกนะ
ยาปลุกเซ็ก
อุ้ย
ไปดูกันหน่อยฮะนี่
ไม่ใช่วัดจริงๆเหรอเนี่ย
ชุดสืบสวนสภ.บางศรีเมืองเข้าตรวจค้นกุฏิที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองนนทบุรีวัดคุณบิวดูสิ
ค่ะ
ชาวบ้านร้องเรียนว่าไม่ไหวฮะพฤติกรรมของพระลูกวัด
เออ
มักจะมั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วก็พาสีกาเข้ามายามวิกาลกลางคืน
ว้าย
คือ มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วจะเวลาไหนอ่ะ
นี่มันไม่ใช่วัดละ
มันจะเวลาไหนมันก็ไม่เหมาะสมมาพาสีกาเข้ามาแบบนี้มามั่วสุมกัน จากการตรวจค้นในกุฏิ หมายเลข6พบอุปกรณ์เสพยาเสพติดเยอะเลยครับทั้งยาบ้าเห็นไหมยาบ้าไอซ์ถุงยางอนามัยแล้วก็ยาปลุกเซ็ก
อืม อืม
ก็เลยนิมนต์พระทั้งวัดเนี่ย25 รูปไปตรวจปัสสาวะ ตรวจทั้งวัดเลย
อ๋อ
เจอจริงๆฮะเจอพระลูกวัดนี่มีสารเสพติด5รูปด้วยกันก็เลยนิม้นต์ไปสึกที่วัดโบสถ์ดอนพรมโดยมีท่านเจ้าวาดเนี่ยทำการสึกให้ก่อนจะคุมตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ
โอ
นายสรันอายุ27ปีอดีตพระลูกวัดรับสารภาพว่าเสพยาเสพติดในกุฏิจริงซื้อจากไหนรู้ไหม
ที่ไหนอ่ะ
ซื้อจากเพื่อนที่เป็นฆราวาส
ว้าย
ซื้อง่ายขนาดนี้เลยเหรอแล้วซื้อทำยังไงไหมพอซื้อปุ๊บก็จะเอามาส่งที่ข้างกำแพงวัด
โอ้ก็คนส่งก็รู้อีกว่าใครเป็นคนสั่งซื้อ แล้วให้เอามาส่งที่ไหนคุณก็รู้ว่าสถานที่นั้นน่ะมันคือวัดอ่ะ
มาส่งที่ข้างกำแพงวัดแล้วคนสั่งซื้อเป็นพระ
อืม
นะเหตุผลที่เสพยาเพราะว่าเครียด เรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีส่งเสียให้กับทางครอบครัว
อืม
ทางวัดไม่ค่อยจะมีกิจนิมนต์ ปัจจัยไม่ค่อยมีไง แล้วก็หาเงินไม่ได้จะส่งให้กับครอบครัวก็ไม่ได้
แต่คุณยอมเสียเงินในการซื้อยาบ้ามาเสพเนี่ยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เงินไม่ค่อยมีอะนะ
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นข้ออ้างที่เขาสารภาพอะเนาะ
เออ
เบื้องต้นทั้ง5คนก็ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็ครอบครองยาเสพติดนะครับ
โอ้ตกใจจังเลยอะ
ข่าวลักษณะนี้มันไม่ได้
มาถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
มันเกิดขึ้นบ่อยจริงๆเนาะ
เนาะ อะไรอะช็อกไปหมดเลย
อย่าง อีกจุดหนึ่งฮะคืนเดียวกันชุดสืบสวนขยายผลตามไปจับกุมคนขายยาบ้าให้กับอดีตพระ คราวนี้จับกุมขยายผลโดยนัดนำยาบ้า10 เม็ดมาส่งที่ข้างกำแพงวัดตามจุดที่เคยนัดกันไว้
จุดเดิม
ทราบชื่อจุดเดิมเลยทราบชื่อคือนายสุริยาอายุ29ปีแล้วก็นางสาวจอยอายุ 33 สอบสวนนายสุริยารับสารภาพว่าแอบขายยาบ้าให้และก็ไอซ์เนี่ยให้พระจริงแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะ
อ้าว ใช่หรอครั้งแรกแหมรู้สถานที่ส่งรู้ดีเชียว
อันนี้เขาอ้าง ถามว่าไปเอายาเสพติดมาจากไหนนางสาวจอย เอามาจากนางสาวจอยก็ซัดทอดกัน
แล้วนางสาวจอยไปเอาจากใครมาอีกนี่สิเนาะ
ก็ต้องเอามาจากเอเย่นแหละพี่ว่าส่วนเหตุผลที่ทำเพราะอยากหาเงินใช้หนี้สินก็เลย จำใจทำ แม้ว่าจะกลัวบาปก็ตาม
กลัวบาปแต่คุณไม่กลัวกฎหมายงั้นก็ต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่ก่อเลย
นั่นเนี่ย ถูกต้องเพราะว่าตำรวจไปตรวจค้นห้องพักของนายสุริยายึดยาบ้าได้อีก48เม็ด
นั่น
สองคนก็ถูกแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดนะครับ
เยอะจังเลยอ่ะเรื่องของยาเสพติดเนาะโหนี่ลุกลามไปถึงวงการพระสงฆ์แล้วนะ
ครับ
โอ้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ